สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ อ้าวแย่งพูด แย่งพูดอีกแล้วลูกชาย มากินข้าวกันค่ะ วันนี้มีไก่ทอด เมื่อเช้าทอดใส่บาตรด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็ข้าวเหนียว ไก่ทอดข้าวเหนียว ใส่บาตรเมื่อเช้าเนาะ แล้วก็นี่ แกงแค่ แกงแค่ เพื่อนสาวเหนือ เพื่อนสาวเหนือ เพื่อนสาวเหนือเขาแกงให้กิน นี่ค่ะ แกงไก่ แกงแคใส่ไก่ นี่ เสียงลูกค้า ลูกค้ามาหน้าบ้าน เจ้าพริกไทยเขาก็ต้อนรับลูกค้าอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ผักสด ผักสด น้ำพริก ผักต้มจ้า นี่นี่น้ำพริกผักต้ม ผักสด ผักสด และนี่ก็เป็นแกงจืดที่เพื่อนบ้านให้มานะคะ แล้วก็แบ่งกับข้าวกันกินแบบนี้นะคะเนาะ ชาวบ้านชนบทเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทั่วไปเนาะ มาค่ะมา มากินข้าวกันค่ะเพื่อนๆ ไก่ย่างหอมมากเลย เตะจมูกยั่วยวน มาค่ะ กินข้าวกัน